ราคาได้ก็บ่อยู่
ไป
ราคาได้ก็บ่อยู่ดอก เบิ่งว่าเป็นกล้องก็ได้ ครับโทษดวงเจ้าเบิ่งเป็นปานนันติดวง
นั่งครับอย่าไปนั่ง
นั่งอยู่ๆครับ
อย่านั่งอย่านั่ง
ไอ้ป้าไปถึงข้างวะ
เข้าใจ
สุดยอด
มัดที่ผู้ไปมัดนี่ละเยอะเนี่ย
ตั้งเลยที่จะกินปลาเขียวเขาหรอกคนน่ะ
มัดที่พุ่มที่มัดนี่แหละผมไฟ
40 45 45สิเบิดควร
45บาทคน
50
50พอดีเลยเป๊ะเลยของท่านของตะยุนอ่ะ52นี่พอดีเป๊ะเลย
กว่า
ควร
แค่50นี่แหละ
แค่50
เอาดีๆมาสาย
รับตัวไหม หัวหน้า รับตัวไหม ปัน ลี่ไว้ใช่ปะ
มันเลยได้ขวากระเจ้าเลย ถามแต่ว่าได้มีบ่อยาก ครบเลยนะ
เราก็หลาย นี่ก็30 กว่านึง ผู้เฒ่าผู้รู้เรื่องมาเนาะ300พุ่น ไปนะ